สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะพามาดูตำแหน่ง เลข ตัวถังนะครับ และเลขเครื่องของรถ ซูซูกิ สวิฟ นะครับ รถ ซูซูกิ สวิฟ นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น Gen หนึ่งนะครับ ปีสิบสามนะครับ โอเคนะครับ เลขตำแหน่งตัวรถนะครับ เปิดฝากระโปรงมานะครับ เลขตัวรถหรือเลขตัวถังเลขชัสซีก็คือเรียกเหมือนเหมือนกันนะครับ เป็นความหมายเดียวๆกันนะครับ ที่เราเรียกกันนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณมุมแก้มด้านขวานะครับ มุมนะครับ ขอบมุมติดกระจกนะครับ ช่วงเสาฝากระโปรงนะครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ เห็นหรือเปล่าครับโอเค มานี้นะครับ แล้วเลขเครื่องอยู่ตรงไหน เลขเครื่องจะอยู่ด้านหน้าเครื่องนะครับ อยู่ด้านหน้าเครื่องขยับมานิดนึง ขยับมานิดนึงเดี๋ยวผมเปิดแฟลชนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับจะอยู่บริเวณนี้นะครับสังเกตดู ท่อไอเสียนะครับ เดี๋ยวไปจะมองง่ายนะครับซูซูกิสวิฟจะเห็นง่ายนะครับ สังเกตดูที่เสาตัวนี้นะครับ เสา ตัวเหล็กที่เขาไว้สำหรับยกเครื่องนะครับ มันจะอยู่บริเวณนี้นะครับ กล้องซูมอาจจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวมันไม่เห็นนะครับ แต่อยู่บริเวณนี้ครับเห็นทางล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ โอเค ครับ ขอบคุณครับ